ชาติมันเร็วไม่ได้ มันจะตัดสินใจไม่ได้ มันต้องอาศัยความเข้าใจ นะวันนี้ผมเตรียมหลักสูตรที่ไปอบรมมาเป็นเล่มหนาๆเหลือให้พี่น้องหน้าเดียว ดีไม่ดี ดีไม่ดี เริ่มปลุกอารมณ์แล้ว นะเริ่มปลุกเร้าไปเรื่อยๆแล้ว ฐานที่หนึ่ง นะครับเป็นฐานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิ คือ EM Bond ใครรู้จัก EM Bond ยกมือครับ EM Bond คืออย่าง ปี 63 จังหวัดชัยภูมิน้ำท่วมใหญ่ นะครับ บ้านช่องพี่น้องทุกตำบลเน่าเสียหายเยอะแยะ ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ที่ผลิตจุลินทรีย์ให้จังหวัดชัยภูมิ 50,000 ลูก ภูมิใจตัวเอง ไม่ใช่ธรรมดาท่านพัฒนาการ 50,000 ลูก พี่น้องอสมพี่น้องภาคีเครือข่ายมาช่วยกันทำ แล้วก็ทำให้พี่น้องในหลายอำเภอของจังหวัดชัยภูมิ ไม่มีน้ำเสีย เดี๋ยวจะบอกวิธีทำพวกเรา วันนี้ไม่มีทฤษฎีอะไรอัดให้เต็มๆแล้วนำกลับไปใช้ที่อำเภอแวงใหญ่ดีไหมครับ ดีไม่ดี
ดีค่ะ
ถ้าอัดตำราพวกเราง่วง ทฤษฎีเยอะ นะครับฐานที่1 EM Bond ฐานที่2หลักกสิกรรมธรรมชาติถ้าขาดฐานนี้ไปแล้ว ไม่ใช่เป็นกสิกรมืออาชีพไม่ใช่เป็นเกษตรกรมืออาชีพ นั่นคือการทำ น้ำหมัก ชีวภาพของหลักกสิกรรมธรรมชาติก็คือการทำน้ำหมักรสจืดเน้นเลยนะครับรสจืด รสเปรี้ยวรสเผ็ดรสอะไรที่ไม่ทำมันยุ่งยากเอารสจืด นะครับเอาง่ายๆ เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยเด็ดๆที่ผู้แม่พี่น้องมี ใครไม่มีหน่อกล้วยในนายกมือครับ ใครมียกมือครับโอ้โหตบมือกับพวกเราเลยครับ ถ้ามันบอกแล้วเรื่องกล้วยกล้วย กล้วยไหม แล้วทำไมมองข้ามมัน มันมีเสน่ห์ ทำไปทำมา เฮ้ย มันไม่ใช่ปุ๋ยที่เราไปซื้อตามท้องตลาด NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม3สูตรเฮ้ย งานวิจัยมันบอกว่า เฮ้ยมันมีธาตุหลักธาตุรองธาตุอะไรเยอะแยะทั้งหมด รวมสับเสร็จแล้ว93ชนิด ถ้าจะเอา3ชนิดหรือเอา93ชนิด นี่แหละคือปัจจัยหลักฐานที่2ปลุกเราให้ท่านไม่ต้องไปเที่ยวอยู่ที่นี่ทั้งวัน นะฮะ ฐานที่3ปุ๋ยหมัก ไม่ต้องไปใช้อะไร นะครับปีๆลงนาเป็นตันนั่นนะใบกล้วยใบอะไรอยู่ในนั้นหมดสัพเพเหระ เดี๋ยวจะบอกวิธีการจัดการจัดยังไง พวกคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ที่บ้านขยะตุ้ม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  ไม่รู้จะจัดการยังไงแม่นบ่ ใช่ไหมไม่รู้มันจะย่อยยังไง นะฮะ ที่นี่มีให้ท่าน นะฮะปุ๋ยหมักทั้งเศษอาหารทั้งสวัสดิการของร้านอาหาร ไม่มีรบกวนเทศบาลไม่มีรบกวนอบต.อยู่ในที่สับเสร็จครับ นะฮะ มีปุ๋ยขึ้นชื่อชนิดหนึ่งเดี๋ยวอาจจะฝากกลับบ้าน เอาไม่เอา เอาไม่เอา เริ่มปลูกเราแล้วนะ ฐานที่3ผ่านไป ใครทำนาปีนี้ได้ไร่ละ1 ตันยกมือ ได้ไหมครับเอาตบมือให้พี่หน่อยครับคนสวย แสดงว่าพี่เขามาถามผมรายละเอียดแสดงว่า ใจกสิกรรมพี่เขาเข้าใจ นะครับไม่มีอะไรเยอะเลยครับ วันนี้จะให้เสน่ห์ของจุลินทรีย์ที่เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น เอามาต้อนรับชาวอำเภอแวงใหญ่อำเภอเดียว ดีไหมครับ วันนี้ของดีมีเยอะฐานที่4ผ่านไป ฐานที่5ท่านก็จะวนมาทางนี้ ใครเลี้ยงปลาครับ มีไหมครับ รวยไหมครับ เลี้ยงปลาในเมืองไทยผมบอกตรงๆเลยไม่ใช่ว่าดูถูก เลี้ยงยังไงก็มีแต่ทุกข์ มีแต่จน คนที่รวยคือ คนขายหัวอาหารท่านว่าจริงไม่จริง แล้วทำไมไปซื้อ ทำไม่เป็น วันนี้จะ อัดความรู้ท่านใส่กระเป๋าไปเลยท่านเอาไม่เอาผมไม่สนอัดกระเป๋าไว้ท่านเอาไม่เอา ท่านรับปากผมแล้วนะผมจับวิดีโอว่าท่านสัญญาว่าจะเอา นะฐานที่4ฐานที่1 2 3 5 6วิชาที่ขาดไม่ได้ในหลักกสิกรรม คือวิชาห่มดิน รู้จักไหมเขาห่มดิน พี่น้องหนาวห่มผ้าห่มไหม ห่มแล้วเป็นไง แน่ happy ไหม ดินมันก็เหมือนกับเรามันก็หนาวเป็นร้อนเป็น ทำไมไม่ห่มให้มัน เห็นไหมครับที่ฐานที่6ฐานที่7วันนี้เอาครบวันไปเลยคุยกับพัฒนาการแล้วเจ้าอยู่สักวันนึงไม่เป็นไรหัวหน้าบอกไม่เป็นไร นะฐานคนรักป่า ป่ามันมีเสน่ห์ยังไงเดี๋ยวไปชม ผมใช้เวลา2 ปี จากหินเริ่มเป็นดินขึ้นเรื่อยๆ จากปลูกกล้วยไม่ได้ เริ่มได้หมดแล้ว ฐานสุดท้าย ที่พ่อหลวงฝากคนไทยทั้งประเทศ ฝากคนไทยทุก พื้นที่ นั่นคือฐานการปลูกหญ้าแฝก ที่ไหนมีดินเปรี้ยวดินเค็มน้ำท่วมน้ำแล้งให้นี่เอาอยู่หมดเลย ท่านว่าจริงไหมครับ แล้วทำไมไม่ปลูก มีไม่มี วันนี้ให้คนละ1 ต้นเอาขึ้นรถตู้กลับบ้าน เอาไม่เอาเอาตบมือผมชื่นใจหน่อยสิ พัฒนาการบอกว่ากระซิบ ต้นเดียวไม่พอต้องสองต้นนะ นะต้องสองต้นนะ ฮะ